บาย
ย
บาย
ไปเดินทางกัน
เออเดินทางครับ
เอ๊ะ เอ๊ะตื่นแล้วเหรอ ตื่นแล้วเหรอ
คำเตือน คลิปวิดีโอต่อไปนี้ สามารถรับชมได้ทุกวัย อย่าลืมชวนเพื่อนมาดูด้วยนะครับ
Check the mic and make sure it sound right, boy.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาพบกับช่อง Little Jamel นะคะ วันนี้เป็นทริปแรกของน้องจาเมลนะคะ จะเดินทางไปหาตากับยายที่จังหวัดพิจิตรค่ะ
นะ
นี่นี่น้องจาเมลตัวน้อยนะคะ นี่ เดินทางครั้งแรกของน้อง บ๊ายบายนะบ๊ายบาย
ตอนนี้ง่วงนอนสงสัยจะง่วงนอนเนี่ย อ่าเดี๋ยวเรามาบอกลาย่ากับปู่กันแล้วไป
ไป
จะเอ๋ ไปพิจิตรแล้วเหรอครับ
แม่แบบ
จะไปแล้วเหรอ
ไปพิจิตรแล้วเหรอครับไปพิจิตรแล้วเหรอครับหอมแก้มหน่อยครับ อืมเอาพี่คิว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 
ไอคิวตรงนี้ไอคิวตรงนี้
ใจเย็นๆ
โอเค
ใจเย็นๆก่อนจ้ะใจเย็นๆ
เอามาดูที่ปู่ทำอะไร ปู่ทำอะไร
โอ้ห่าวแล้วเนี่ย
ไอ
สงสัยน้องจะง่วงนอน
้
รอด้วย
โอ้
อ่ากำลังล้างรถครับจาเมลจะไปหาตากับยายเลยครับ
ใช่ครับผม
อ่าขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับทั้งไปและกลับนะครับ
วันนี้เด่น โอ้ โดนโดนปู่โดนน้องต่อยหน้าเออ
เออ เออโอเคครับขอให้โชคดีนะครับบ๊ายบาย
โอเคครับบ๊ายบาย
บาย
ไปเดินทางกัน
เออ เดินทางครับครับ
เรามาดูของนะครับของโอ้โหดูของน้องทั้งนั้นเลยเนี่ย
นี่ของน้องคนเดียวเลยเห็นไหม
เออ
น้องคนเดียวครึ่งคันรถแล้วจ้ะแมว
โอ้ของน้องทั้งนั้นเลย่
นี
คุณนะ
บายบายพี่คิวบายบาย
เออ เยอะไปเอออ่ะ
ไปเที่ยวแล้วนะครับ
โก้
go go บายบายครับ ปู่ย่าจาเมลไปเที่ยวแล้วครับบาย บายบาย รับ
หลับหลับ
ไปครับ บ๊ายบายคุณพ่อขับรถดีๆนะคะ บ๊ายบายค่ะพ่อขับรถดีๆนะครับ เดินทางกันครับผม ไป
The mic and make sure it sound right, boy.
ตอนนี้เราเดินทางถึงแคมป์สนแล้วนะคะ อ่าไปทางอีกยาวไกลเลยค่ะ
อากาศดีจัดเลยอะเนาะ
เอออากาศดีมากอ่ะ
ว่า ไหนลอง
อากาศเย็นสบายมากๆเป็นไงบ้าง
ลองชิมบรรยากาศเนี่ย เย็นนะเย็นนะเออเย็น
ดีไหม เย็นปะ
เย็น
เออ
ดีอ่ะที่เนี่ยแล้วปิดกันเสียงดัง
ไปเดินทางกันต่อ
ลูกชายก็
หลับค่ะตอนนี้หลับ
หลับอย่างเดียวน้องบอกว่าหลับอย่างเดียว
ไม่ไหวแล้วค่ะแม่
น้องน้องจะเมารถวะลูกจะเมารถวะ
แม่เนี่ยจะเมารถอ่ะ ก็
อยู่เพิ่ไปเติมน้ำมัน
<laughs> ลืมเติมน้ำมันจ้า ลืมเติมน้ำมันครับท่านผู้ชม
เอาพีทีได้ปะ
ได้หมดละ ตอนนี้น้ำมันเหลือ เจ็ดสิบห้ากิโลถ้าไม่เติมนี่ไม่ถึงอ่ะ เอ๊ะ เอ๊ะตื่นแล้วเหรอ ตื่นแล้วเหรอเออถึงไหนแล้วเนี่ย ยังไม่ถึงไหนเลย เอ๊ะ เอ๊ะ
เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ นี่นี่นี่อ่ะจับเองเลย
ไป เดินทางกันต่อเนาะ เนอะ ฮะ จะร้องไห้ไหมนะเมารถหรือเปล่าเนี่ย พ่อขับรถเมารถหรือเปล่าน้องเมารถหรือเปล่า อ้วนตื่นแล้วครับ เดินทางต่อ เออ ไม่ร้องไห้ด้วยอ่ะ เอนมก็กินแล้วมือก็ยังกินอีกเอ้า เอาเข้าไป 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 โอนเดินทางต่อแล้วนะคะพี่ๆ เดี๋ยวเจอกันบ้านตากับยายนะครับ
เราจะไปจอดแบบว่าในปั๊มแบบไปกินข้าวไงแต่ว่าแบบ ช่วงนี้มันช่วงโควิดเนาะ ก็กลัวไงแบบไม่กล้าเอาลูกลงอะไรเงี้ย เดี๋ยวเราจะไปหาที่จอดรถกินข้าวกันนะครับ
<laughs>
เรามันสายชิลอยู่แล้วเรา
ใช่
ง่ายๆกินข้างทางนี่แหละ เพราะว่าในปั๊มคนมันเยอะมันก็เลยแบบ จะเอาลูกลงดีหรือเปล่าอะไรแบบไม่เอาลงดีกว่า ก็เลยกลัวไง เป็นอะไรมาก็เดี๋ยวไม่คุ้มกัน
ไป ของเราใส่ชื่อแล้วล่ะ
เราสายชิลอยู่ละ
เราต้องข้ามสะพานไปก่อนหรือเปล่าเธอ ไม่งั้นเราก็ต้องลอดใต้สะพานกลับมาใหม่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แล้วอันนี้เราทำอะไรนะ
อันนี้เราต้องข้ามสะพานไป
ไม่ใช่แล้วเราเข้ามาในนี้เราไปทางไหนนะ
อ้าวเขาก็ไม่รู้ดิ ก็ไปยูเทิร์นใต้สะพาน
อ๋ออันนี้มันยูเทิร์นเหรอ
เออ เราต้องข้ามสะพานไปก่อน
โอ้ ชีวิต ลืมลืมลืม
ไป เดินทางต่ออิ่มแล้ว ลูกอยู่ไหนวะ
ตอนนี้นะครับเราก็จะเดินทางกันต่อนะครับ เราแบบว่าเรากินอิ่มแล้วเราก็มีกำลังมีพลังแล้วแล้วก็เดินต่อ กองทัพมันต้องเดินด้วยท้อง
ใช่
ไป
Check the mic and make sure it sound right, boy.
พ่อเจตอนนี้ถึงไหนแล้ว
ตอนนี้ก็ ถึงที่อำเภอเมืองพิจิตร บ้านใครเนี่ย
บ้านแม่มินเองจ้ะ
เออนะครับ
อืม แล้วทรายนะพ่อ
รู้รู้
จำได้ไหม
รู้รู้ไม่ได้โง่
เออ
The mic and make sure it sound right, boy.
ก็ถึงบ้านตาบ้านยายแล้ว
อืม
นี่อันนี้คือย่าทวดนะคะย่าทวดมารับแล้ว
นี่
ย่าทวดมารับหลาน ย่าทวดมารับหลาน ข้างหลัง นี่
ไหนอะ
นี่ข้างหลัง
เอา เนาะ
สบายจะเติบดูดิ
อ๋อนอนมาอย่างนี้เหรอลูกโอ้โห
อ่ายากยากลูกหลานเข้าบ้านเลย
สบายอ่า มาขึ้นบ้านเราลูกขึ้นบ้านเราขึ้นบ้านเรา สบายอ่ะลูก บ้านเราหาตาหาตา สบาย โอ้โห นอนมาสบายเลยว่ะ นอนสบายเลย
อ่าน้องจาเมลตอนนี้น้องจาเมลขึ้นบ้านแล้วนะครับ ไอ้มกแต่ที่เขาเอาทูไปไว้คุณทำไงนะ
เออเอาอันนี้ท่าทวดใช่ไหมฮะ
อาบน้ำเสร็จแล้วลูกอ่ะ อาบน้ำเสร็จแล้ว
เดี๋ยวพาเดี๋ยวเราจะพาน้องจาเมลนะไปแบบ ไปเดินดูแบบบรรยากาศแบบอยู่พิจิตรมันเป็นยังไงเนาะ
เออ
ใช่ไหม
ไป ไหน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 ขอดูน้องจาเมลหน่อยสิ
ดูน้องอาบน้ำชุบแป้งอย่างดี
ไหน เฮ้ ย หรือ
ใช่
ไป อันนี้คือบรรยากาศบ้านบ้านของแม่มิ้นเองเป็นไง เป็นไงบ้างคะ น่าอยู่ไหม เนี่ย
นี่บรรยากาศในตัวเมืองของพิจิตรนะครับมันแบบไม่ มันก็แบบไม่ได้แบบว่ามีรถเยอะอะไรเยอะนะแบบพอแบบสักทุ่มสองทุ่มก็เงียบอะเนาะ
ใช่ อันนี้คือบรรยากาศตอนเย็นของบ้านแม่มิงเองอันนี้บ้านแม่มิงนะอันนี้นี่นี่บ้านแม่มิงเอง เอ๊ะเอ๊
แล้วเออ
ะ เอ๊ะ
น้องบอกชอบกล้อง
ไป จาเมลครับนี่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  อ่ะเอ๊ะ
เย้
อ่ะยิ้มหน่อยสิ
ยิ้มหน่อยแล้ว
อ่ะยิ้มหน่อยเอ้ยพี่ฟ้า
The mic and make sure it sound right, boy.
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ